รับสู่ ROV
ตรงๆอ่ะ ทำเป็น reference จะดีกว่า เฮ้ยยอนฟิวเดอร์ซันมาว่ะไม่โดนด้วย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อยากจะเงินนำ25 บาท นุ่นมึงเสียบหูฟังอยู่ปะทำไมเสียงมึงขาดขาดหายหาย
I'm getting myself a cookie.
อ่ะ
I deserve that.
ก็พลิกหน้าจอไปทางนึงดิ มันก็ต้องมีอันนึงอ่ะที่มันไม่ปิดอ่ะมึงพลิกกลับหัวก็ได้ ลองกลับหัว
Should have gotten that third midnight snack.
<laughs> Yeah, boy.
หูฟัง ทีม สมองเหรอ อุ้ย ไม่ใช่เรื่องจริงๆกูบอกว่าเคลียร์เว็บแรกเสร็จได้ทำยังไงเดี๋ยวมึงไม่ได้เล่น mage นี่หว่า
This thing is so itchy.
<laughs> กูขอโทษ
Don't forget to brush!
เอ้ยไอ้สัตว์ <laughs> กูโดน mage แท็กกลางเอ้ยกูโดน mage แท็กป่า อะไรวะแท็กกลางไม่ได้เลยหรือไงวะ mage คนนี้ ทั้งที่ wave สองเขาให้ป่ากันแท้ๆเกมมันจะได้เดินไวๆ ก็ให้มันซูมไปมันก็ขึ้นหัวกูมามานี่
Twinkle, twinkle, little star.
แล้วก็สามสองหนึ่ง กูได้กูได้กูได้
First blood.
ใช่ลำดับที่หก ขวาสุดจากบนนะ
I'm getting myself a cookie. I deserve that.
ฟอร์ตี้รีเวนน่ะด้านขวาจากด้านบนลำดับที่หก ฟอร์ตี้รีเวนใช่ไหมมึงอ่านให้กูฟังดิ ใช่เวลาขึ้นมาแล้วมึงกด ulti มันจะได้ slow slow อุ้ย ได้ไงแต่รีบออกไว้ก็ดี มันคิดว่ามันเนียนดูมันดิ เอ้าไอ้เหี้ย
Is it breakfast time yet?
เจอนะ รอรอนะรอนะอย่ากด
An ally has been defeated.
skill นะให้กูเปิด เอ้าไอ้เหี้ยเอ้านุ่นอือหือ
Enrolling!
มึงดูยอนนะ กูจะชิ่ง มันไม่แหลมเลยว่ะยอนตัวนี้ ยอนเลนกลางซะด้วย มีคนตี buff แดงอยู่นี่ว่ะ
Your tower has been destroyed.
รีบเกิน
Midnight snack.
โอ้โหพิกซี่เอาตายว่ะ มันใช้ flicker แล้วตัวเนี้ย
Ultimate!
กูทำตามที่มึงพูดนะอย่าไปกลัวมัน
An enemy has been defeated.
โอ้โห buff แดงกูนี่
Kill!
กูมานะเว้ยตลกหรือไงวะ ทำมาเป็นทุบกูลิงเอ้ย ตื้นๆหรือ
You have been defeated. An ally has been defeated.
อะไรวะเลนกลางโดนอะไรฆ่า
Your team has destroyed a tower.
บางทีกูก็งงกับคนเราว่ะไอ้สัส ทำไมไม่แปลงร่างวะมันกดล้างเหรอ อุ้ย โซโลอยู่ดีเลือดเด้งมาเป็นข้อเลยตกใจ
Not ready to sleep yet!
เลนล่างเราก็ลำบากหน่อยอะเลน carry อะ ไม่มี roam กันให้ แต่เราแลกมากับการที่เราต้องทำเกมให้เพื่อน ซึ่งก็ทำไปได้เยอะนะทำไปตั้ง6ตัวเลยอะทีมละค่า6อ่ะกูช่วย2ค่า4
I'm getting myself a cookie.
An ally has been defeated.
ใครโดนโยนซอโล ยอนโซโล่
Enrolling!
เอลซู ตัวมึงยิงโคตรไกลเลยนะ ไปโดนโซโล่ได้ไงอ่ะ
Your tower has been destroyed.
Damage แรงเกินอีก เกือบได้ชิ่งไปหาเทลละ
Twinkle, twinkle, little star.
Your tower has been destroyed.
สุรับตระกูลไปหรอไอ้สัตว์
An enemy has been defeated.
เหี้ยมากเลยนุ่นเหี้ยสุดๆเลยเป็น roam เหี้ยมากเลย <laughs> ทำไมเป็น roam แบบนี้วะ มันเหลือนิดนึงอ่ะแล้วมันก็กด ulti อ่ะ
Is it breakfast time yet?
คราวหลังมึงกดเผื่อไว้เลยก็ได้เว้ยแบบเวลากูปามือโดนถ้ามึงเห็นว่ากูปามือโดนเมื่อไหร่มึงกด ulti เลยเว้ยเพราะกูจะพุ่งเข้าไป100% ไอ้มันโลกอะไรของมันอ่ะมันกด ulti เลยอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
ได้แล้วใช่ไหมงั้นเก้าย้อน
An enemy has been defeated.
ไปช่วยเพื่อนต่อ
Double kill.
carry ตี ป้อมเลย
Your team has destroyed a tower.
มาตีดิ
You have defeated an enemy.
พอละไม่ทันละ จังหวะที่ตีได้ ทำไม่ให้
Your team has destroyed a tower.
มันเล่นอะไรของมันวะถอยดีกว่า
ถอย รวมตัว
แล้วมึงก็ออกอาโกนี่ต่อเลย ข้างใต้ข้างใต้ข้างใต้ฟอร์ตี้ มันจะมี damage ข้างหน้า
Twinkle, twinkle, little
An ally has been defeated.
ข้างใต้ของที่มึงเพิ่งออกไปอ่ะไอ้เหี้ยมึงเขียนอาโกนี่อ่ะ
Dragon and Slayer have evolved.
มึงตายนะเนี่ยโตโร่รู้ตัวไหมโอ้โหลวกๆที่
You have defeated an enemy.
โดนหนีล้านหมดเลย
Double kill.
กูจะได้นะไอ้โง่เอ้ยใครสอนเล่นวิ่งแหลมขนาดนั้นกูมานะไอ้สัตว์
Bloodbath.
ออกเข้าใหม่
Double kill.
ออก เข้าใหม่ ปามือให้โดนออกป้อม
Onslaught.
มีสมาธิไว้อะห้ามเตลิด
Your team has destroyed a tower.
ต้องท่องเอาไว้อะไม่งั้นเผลอเล่นยางลิงหน้าวิ่งตัดมาตรงนี้จริงอะเฮียไม่ทันมัน
I'm getting myself a cookie.
มีอาญานี่ดีจริงๆมันกิน ขาดมากเลยเวลาเจอตัวล่องหนยิ่งเวลามึงออกของสโลว์ด้วยแดกขาดเลยอะตี
I deserve that.
dark ดีกว่าขึ้นบ้านไม่ได้ละเล่นค้างตรงนั้นนานมากจะโดนฝ่ายตรงข้ามประกบกันหมดนะถอยมาเอา dark เอามังกรเอา buff ให้ครบดีกว่าแล้วรอขึ้นพร้อมกัน
I'm way too buff to sleep now.
เอาฟาร์มเอาเลือดมาเป็นเหี้ยอะไรเพลินอ่ะแบบนั่งบนหัวแล้วก็ชิว
Is it breakfast time yet?
ๆออกตัดเลือดต่อเลยตัดเลือดเสร็จก็มงกุฎเลยนะจะได้แรงๆจะได้ช่วยกูจ่าย damage ได้เพราะเวลาม้าเล่นมันจะเหลือ damage ขาดช่วงไปนิดนึงเอา damage อาญามาเติมที่หายไปได้มันจะได้แรงสมบูรณ์แบบ
Holy Dragon has been defeated.
Should have gotten that third midnight snack.
ทำไมพันนิดกูเบาจังวะเมื่อกี้ สไลด์ไปหาเพื่อนมึงดิ โลกจัดอ่ะมันคิดว่ากูจะพุ่งเข้าไป
Bloodbath. Legendary.
ต้องรีบเติม กลัวย้อนก่อนย้อนแรงมาก
An ally has been defeated. Legendary!
เหลือใครเหลือลิง นิ่มแล้ว
Legendary!
สวยงาม
An enemy has been defeated. Double kill! Your tower has been destroyed.
Should have gotten that third midnight snack.
กูบอกว่าแป๊บหนึ่งไงแต่ไม่มีใครมาเคลียร์ dark พอ dark ตายพอดี เมื่อกี้น่าจบได้แต่พอดีโดนเรียก ไม่น่าตายแล้วอ่ะเอาจริงๆน่าจะเล่นได้ยาวๆนะ เงินก็เหลือตั้ง2,400ยังไงก็ขายของทัน รีบจบเถอะเดี๋ยวมันจะอึดเกินละ มารวมมารวมมารวม
Skill ultimate พร้อมแล้ว
ถึงมันวะ แรงแล้วเนี่ยทีมนู้นอ่ะ นะเนี่ยมันเดินออกมาไกลมากเลย
I'm getting myself a cookie.
แล้วทีมมันก็จะออก มาฮ่าไอ้เหี้ยโคตรแย่หมดแดงเลยว่ะ
I deserve that.
An enemy has been defeated.
ไม่ตายหรอกไอ้สัตว์กูขายเคียวกูซื้อเกาะเกิดอะได
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
กูเอาตาย
super creep จะถูกปล่อยมายัง
Your team has destroyed a tower. Victory!